สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ผมมี ช่องทางเทคนิคนะฮะ ที่จะ เพิ่มเม็ดเงิน หรือความมั่งคั่งให้กับประชาชนชาวไทยนะครับ ได้พลิกเปลี่ยน นะฮะสถานะตัวเองนะครับ มาเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย เพื่อ ถือครอง อำนาจแห่งรัฐด้วยตัวเองก็คือ บริหารประเทศเองอะปกครองประเทศเองไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองอีกต่อไปละ และก็ไม่มีคณะรัฐบาลด้วย เป็นการจบสิ้นยุครัฐบาล หมดการใช้ตัวแทนแล้วหมดยุคสมัยแล้ว ต่อไปเป็นยุคที่ประชาชนปกครองตนเองจริงๆนะฮะ เพราะว่ามีระบบระบอบที่ออกแบบมาให้ประชาชนปกครองตนเองเรียบร้อยแล้ว อยู่ในรถแบบสองของแอดธรรมาธิปไตยซึ่งได้ออกแบบ เตรียมไว้ให้ประชาชนชาวไทย นานแล้วนะก็เหลือแต่ชาวไทยต้องมา เรียนรู้ช่องทางเทคนิคนี้เพื่อที่จะ ไปเอาไปใช้ซึ่งประชาชน มีสิทธิ์ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามีหนึ่งเสียงโหวต นะผมก็ให้สโลแกนไว้แล้วว่าหนึ่งโหวต หนึ่งโกล อ่ะยิงแค่ลูกเดียวก็คือหนึ่งโหวตหนึ่งเสียงท่านอ่ะ แทนที่ท่านจะไปเลือกจนที่สุด ไม่ว่าจะเป็นระดับ ท้องถิ่น นะหรือระดับชาติการเลือกตั้งมันมีสองแบบไงระดับท้องถิ่นก็พวก การปกครองท้องถิ่นอะตั้งแต่อบตอบจกทม พัทยาอย่างเงี้ยในการปกครองท้องถิ่น นะ ก็เอาหนึ่งโหวตของท่านนั่นแหละครับ อันเดียวกันเนี่ยแหละหนึ่งโหวตเข้าคูหาเลือกตั้งนั่นแหละ นะ ถ้าเขาจัดให้มีเลือกตั้งก็ไปทำปรมาณูโหวตโน ทั้งระดับท้องถิ่นและระดับชาติ แต่ถ้าเขาไม่จัดเลือกตั้งประชาชนก็ส่งใบแสดงเจตจำนงส่งได้สองแบบไง แบบแสดงเจตจำนง กับแบบเขาจัดให้มีเลือกตั้งก็ต้องไปไปทำปรมาณูโหวตโน แต่ต้องแต่ต้องสิ่งที่ต้องทำคือส่งใบแสดงเจตจำนง ต้องส่งอันนี้ต้องส่งอันนี้เป็นมาตรฐานเลยเขาจะจัดเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งกันแล้วแต่ ใบแสดงเจตจำนงต้องส่ง การส่งใบแสดงเจตจำนงนี่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเทคนิคชั้นสูงเลยนะครับเพราะว่าใบแสดงเจตจำนงนั้น มันเป็นใบแสดง ของเจ้าของอำนาจอธิปไตยเป็นคำสั่งของเจ้าของอำนาจอธิปไตยอ่ะคือท่านท่านมีอำนาจอธิปไตยแต่ท่านสั่งไม่เป็น ท่านสั่งไม่ได้ ถ้าท่านมีอำนาจอธิปไตยจริง มันต้องสั่งได้เลยครับก็ทดลองใช้สิก็นี่ไงผมให้ทดลองใช้เนี่ยท่านก็มารวบรวมกันให้ได้สามสี่สี่สี่ล้านเสียง นะ โดยไปรวบรวมที่วัด พระถือศีลไม่โกหกเพราะนั้นนับเป็นเสียงจริง การจัดการก็ให้จัดการโดยองค์การตำบลมหาอำนาจท่านก็ไปจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจผมก็ให้ทุกๆหมู่บ้าน ไปจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจนะครับเจ้าบ้านก็ได้หนึ่งแสนบาทลูกบ้านก็ได้สองหมื่นห้า แล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านมาร่วมด้วยเพราะว่าประชาชนคุ้นเคยกับผู้ใหญ่บ้านถ้า บ้านหลังหนึ่งหรือใครมารณรงค์คนไม่เชื่อ <laughs> ผู้คนตอนนี้มันยังเชื่ออยู่เชื่อผู้ใหญ่บ้านอยู่เพราะฉะนั้นก็ให้ผู้ใหญ่บ้านน่ะมาร่วมซะนะผู้ใหญ่บ้านก็ทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็มารวมรวบรวมให้จัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจก็ได้ไปหนึ่งแสนผู้ใหญ่บ้านก็ได้หนึ่งแสนนะ อย่างเงี้ย เจ้าบ้านแต่ละบ้านก็ได้หนึ่งแสนนะครับลูกบ้านก็ได้สองหมื่นห้าบ้านหลังหนึ่งมีสี่คนก็ได้หนึ่งแสน ผู้เจ้าของบ้านได้หนึ่งแสนก็เป็นสองแสนนะบ้านหลังนั้นก็มีสองแสนบาทแล้วอย่างเงี้ยนะ ไอ้สองแสนบาทนี่เป็นเงินค่าแปรพัก ไม่ต้องไปต่อสู้กันไม่ต้องไปเป็นเหยื่อของพรรคการเมืองไม่ต้องเป็นเหยื่อของไอ้สมุนรับใช้พวกม็อบทั้งหลายไม่ต้องไปหลงเชื่อม็อบทั้งหลายนะ ท่านไม่ต้องหลงเชื่อม็อบอีกแล้วท่านเลิกใช้บริการพวกม็อบพวกพรรคการเมืองนะเพราะที่นี่ ไม่มีการเลือกตั้งและไม่มีคณะรัฐบาลแต่ตัวประชาชนแล้วสถาปนาตัวเองเลยเป็นรัฐเป็นประมุขฝ่ายปกครองไปตลอดกาลตลอดไปนะ ทีนี้ไอ้ระบบระบบใหม่ที่ประชาชนปกครองตัวเองได้เนี่ย มันเป็นที่ปรารถนาของทุกๆของทุกประชากรในโลกใบนี้ประชาชนต้องการปกครองตนเอง และนี่คือเรื่องใหม่ที่โลกทั้งใบเนี่ยมันจะเปลี่ยนยุคกัน โดยประชาชนเนี่ยจะล้มคณะรัฐบาลของโลกทั้งหมดเหมือนกับยุคที่แล้วที่ล้มกษัตริย์ กษัตริย์หายไประบบกษัตริย์ของโลกหายไปก็แล้วก็เกิดเป็นพวกตัวแทนก็คือพวกคณะรัฐบาลขึ้นมา แต่คราวนี้ ประชาชนจะล้มคณะรัฐบาลทั้งหมดทั้งโลกเนี่ยหมด เพราะพวกคณะรัฐบาลเนี่ยมันเล่นเกมการเมืองกันระดับโลกมันเล่นเกมการเมืองอยู่ขนาดนี้ นะพวกรัฐบาลแบ่งเป็นกลุ่มเป็นฝ่ายโน้นฝ่ายนี้อะไรเงี้ย นี่คือเกมการเมืองของคณะรัฐบาลนะครับ ประชาชนกลายเป็นตัวประกันเป็นตัวซวยประชาชนซวยประชาชนตายฟรี อย่างนี้ประชาชนทั้งโลกไม่เอาแล้วเนี่ยแหละคือเรื่อง ใหม่ของโลกที่ประเทศไทยเป็นผู้นำต้นแบบเพราะชื่อของประเทศไทยมันบังคับ ว่าคุณเป็นสลายทหารมันแปลว่าผู้อิสระ ทีนี้คุณใส่ยอยักษ์เข้าไปปุ๊บมันเลยกลายเป็นไทยอิสระอย่างยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่และยิ่งยงมันเป็นอิสระแบบที่เรียกว่าใครมาปกครองท่านไม่ได้ท่านต้องปกครองตนเองเท่านั้น แล้วนี่คือคนไทยตัวจริงดังนั้นประเทศไทยจึงจะต้อง ประกาศรับสมัครคนไทยตัวจริงนั่นเอง นะผมจึงต้องประกาศรับสมัครคนไทยตัวจริง ด้วยการท่านมาสมัครเป็นสี่ภูมิพล สี่ภูมิพลนั่นแหละคือคนไทยตัวจริงและสี่ภูมิพลมีหน้าที่ต้องไปสร้างประเทศใหม่ภูมิพลที่หนึ่งคือเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุลออกเป็นมติแก้ปัญหาแก้กฎหมายแก้อะไรแก้ปัญหาประเทศได้หมดอ่ะเพราะมีอำนาจสามดุลไงอำนาจสามดุลคืออำนาจนิติอำนาจ บริหารอำนาจตุลาการไม่ต้องพึ่งพาศาลแค่เป็นมติของ รัฐบาลเฉพาะกาลแค่นั้นอ่ะไม่มีใครเบรกได้ไม่มีใครหยุดได้สั่งปุ๊บเป็นปั๊บเลยจัดการได้ทันทีไม่ต้องรอส่งรอศาล นะพูดง่ายอำนาจเป็นเสร็จเด็ดขาดอ่ะนะ มันก็แก้ปัญหาประเทศรู้เรื่องไปหมดทุกอย่าง รัฐบาลเฉพาะกาลก็มีอำนาจสามดุลอันนี้หลักวิชาก็เป็นอย่างนี้มีเพื่อให้เปลี่ยนถ่ายเป็นยุคเปลี่ยนสมัยไงก็เนี่ยผมมาประกาศแล้วเปลี่ยนถ่ายเป็นยุคสมัย เป็นยุคที่ประชาชนปกครองตนเองอ่ะประชาชนทั้งบ้านทั้งเมืองต้องตื่นกันหมดแล้วได้แล้วนะเลิกโง่งมงายที่จะไปเลือกพรรคโน้นพรรคนี้ เขาจัดให้เลือกก็ไปทำปอลำดวดโนอย่างเช่นเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ย ท่านก็ไปทำปอลำดวดโนเลยนะ คนกทมทำให้ดูตัวอย่าง คนกทมต้องทำให้เห็นสัปริตนะว่าเอ้ยคนกทม ในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาเนี่ย จัดการไอ้เป็นปรมุขโนหมดเลยนะอย่างเงี้ยแล้วคนทั้งประเทศก็จะโอ้ยคนกทมเริ่มเลยเว้ยอ่ะคนทั้งประเทศเอาด้วย นะผมก็จะรณรงค์คนทั้งประเทศเลือก ผู้ว่าประเทศไทยเออ ไม่ใช่ผู้ว่ากทมนะผู้ว่ากทมมันมันมันดูแค่มันมันมันจัดการแค่กทมแล้วจริงๆผู้ว่ากทมมันไม่มีฤทธิ์เดชอะไร ไม่รู้เลือกมาทำไม มันเป็นเกมการเมืองอ่ะหลอกล่อประชาชนแล้วมัน ติดงอมเหมือนติดยาเสพติดอ่ะติดยาเสพติดเลือกผู้ว่าอย่างเงี้ยคุณมาเลือกทำไมผู้ว่ามันไม่ประโยชน์อะไรอ่ะ มันเป็นยาเสพติดเขาหลอกท่านติดท่านก็ติดกันจะไปเลือกกันอยู่เนี่ย สื่อก็ติดเหมือนกันสื่อก็หลงทางอาเชียร์ เสนอผู้ว่าคนนั้นทำเงี้ยนี้ ท่านลองเอาของผมไปเสนอบางทีอ่ะนะ ผมแก้ปัญหาจราจรให้ขาดมีผู้ว่าคนไหนแก้ได้ไหมถ้าไปดูคลิปผมนะแก้จราจรให้ขาด แล้วก็สั่งบล็อกไว้ด้วยนะห้ามผู้ว่าคนไหนเอาไปใช้นะผมจะทำให้ดูอ่าหายขาดเลยไม่มีผู้ว่าคนไหนทำได้อย่างผมอะนะเอาแค่นี้ก็ เรียบร้อยแล้วกทมนะ เอาละนั่นคือ คนกทมต้องทำทำให้ดูทำโหวตโนให้ดูให้คนทั้งประเทศได้เห็น ท่านจะทำไม่ทำกันแล้วแต่คนทั้งประเทศผมก็รณรงค์คนต่างประเทศเลือกผู้ว่าประเทศไทย เรียกผู้ว่าประเทศมันได้กทมไปเรียบร้อยด้วยได้เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดไม่พอนะได้กทมไปด้วยกทมก็เสร็จเรียบร้อยเหมือนกัน นะนี่คือเลือกผู้ว่าประเทศไทยไงกทมก็อยู่ใน นี้ เพราะฉะนั้น ทุกคนจะไปทำปรมาโนหมดเสร็จแล้วใบแสดงเจตจำนงทุกคนก็ต้องส่ง จำไว้นะท่านมีอำนาจอธิปไตยแล้วท่านก็ต้องส่งใบแสดงเจตจำนงเป็นของคู่กัน เพราะว่ามีอำนาจอธิปไตยแล้วคุณไม่ส่งใบแสดงเจตจำนงคุณจะรู้ได้ไงมันมีฤทธิ์เดชสั่งการได้หรือเปล่า อ่ะสั่งการไม่ได้อ้าว อย่างนี้ก็เรียกว่า ไม่ไม่ไม่เป็นจริงสิ ก็ลองก็ก็ลองให้รวบรวมไปได้สามสิบสิบล้านเสียงเด็กแล้วจะรู้เป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะ นะแล้วทหารก็จะเข้าใจเองว่าเออ ใครคือเจ้าของอำนาจที่แท้จริงนะเอาละ ทีนี้การ ที่ระบบระบอบใหม่มันจะยั่งยืนยาวนานมันก็ต้องมีระบบการค้า ซึ่งระบบการค้า อ่ามันจะยั่งยืนยาวนานได้มันก็ต้อง มีมุมมองที่มองประชาชนเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะระบบระบอบใหม่มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยอ่ะมองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยนะครับ เพื่อให้ประชาชนไปทำระบบการค้า เมื่อระบบการค้ามันแข็งแกร่งเป็นที่พึ่งของโลกได้ ระบอบใหม่ก็จะเกิด นะมันเป็นของคู่กันต้องทำคู่กันนะทั้งระบบทั้งระบบการปกครองแล้วก็ ไอ้ระบบการเงินอ่าระบบการผมก็เซตไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เป็น ระบบการเงินแบบพุทธนะ เป็นระบบการเงินแบบพุทธที่พระพุทธเจ้าให้มาตั้ง สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะ นะ ให้ประชาชนนั้นมีทรัพย์สี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้เป็นสินแร่เป็นข้าวของเป็นผลไม้รากไม้นี่ก็เป็นทรัพย์เหมือนกันเอาไปแปรรูปไปเปลี่ยนเป็นเป็นทรัพย์ได้ แล้วก็ยศ นะยศนี่ก็ยศถาบรรดาศักดิ์นี่ก็เป็นทรัพย์ชนิดหนึ่งที่มันสั่งการทำให้เกิด การ ทำงานเกิดผลผลิตได้เพราะมียศที่จะสามารถสั่งได้ไงอ่ะก็เป็นทรัพย์ชนิดหนึ่ง อีกทรัพย์ชนิดหนึ่งก็เป็นทรัพย์เกียรติเกียรตินี่ก็คือเครดิตนั่นเองนะเครดิตนะฮะ แล้วก็ทรัพย์อันที่สี่ก็คือไมตรีอ่าไมตรีคือความสัมพันธ์นั่นเองนะครับทีนี้ไอ้ ไอ้สี่รูปแบบเนี่ย พระพุทธเจ้าให้มาตั้ง สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะ นะเราก็ถ้ามาเทียบยุคสมัยใหม่ปัจจุบันท่านก็จะเห็นว่า ไอ้ทรัพย์มันก็มีอยู่แล้วก็เห็นอยู่แล้วไอ้สินแร่ทั้งหลายเรามีอยู่อันนี้เรื่องปกติอ่ะ อ่ามนุษย์มีอยู่แล้วก็ทำการแลกเปลี่ยนกันนะ แต่ว่าอันที่สองเนี่ยที่เป็นยศเนี่ยนะ ไอ้ยศนี่ก็คือหน้าที่นั่นเองนะ หน้าที่นะฮะ อ่าหน้าที่มันก็คือถ้าเทียบยุคสมัยนี้ก็คือตัวรัฐบาลมีอำนาจมีหน้าที่อย่างเงี้ยนะ ตัว ธนาคารจัดการเรื่องการงงการเงินอะไรเงี้ยมันมีหน้าที่ต้องทำแล้วประชาชนก็ มีหน้าที่เสียภาษีอะไรเงี้ย เรื่องเหล่านี้ก็เป็นทรัพย์ที่จะต้อง ทำให้เกิดขึ้นและนำไปใช้ประโยชน์ นะส่วนเครดิต ที่ประชาชนมีเครดิตนั้นก็มาจากไอ้เกียรตินั่นเองเกียรติก็คือเครดิต เครดิตซึ่ง ท่านไม่มีเงินนะท่านแต่มีเกียรตินะผมอยากจะสร้างอันนี้อยากจะทำอันนี้ เกียรติผมประกัน ก็ได้ก็คนมีอำนาจก็จะสั่งให้ทำนะเพราะท่านมีเกียรติคนมีอำนาจก็จะสั่ง อ่าคนมีอำนาจมียศอ่ะเขาก็สั่งให้สั่งปุ๊บมันก็ สิ่งนี้ก็เกิดขึ้น โดยที่ ท่านไม่มีเงินอ่ะแต่มีเกียรติ ก็ถือว่ามีเครดิตนั่นเองก็เหมือนกับยุคสมัยใหม่มีเครดิตนั่นเองแต่ยุคสมัยใหม่มันใส่ยาพิษเข้าไปด้วยคือมันใส่ดอกเบี้ยเข้าไปไอ้นี่แหละครับ ไอ้นี่คือความ เลวระยำมันใส่ดอกเบี้ยเข้าไปมันก็เลยเกิด การริบทรัพย์กัน นะ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่แต่ของพระเจ้าไม่มี <laughs> มีแต่เกียรติช่วยเกื้อกูลกันโดยเอาความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ก็คืออันที่สี่ อ่าอันที่สี่เป็นความสัมพันธ์นะฮะ เป็นทรัพย์ที่มาจากความสัมพันธ์กันอ่ะอันที่สี่นะ ทีนี้ไอ้ทั้งสี่ทรัพย์เนี่ย ที่มีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะฮะ ทั้งสี่ทรัพย์เนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์คือความเชื่อถืออ่ะนะมีความเชื่อถือ ก็มามาผ่านมาผ่านอีกสามอันก็คือ อารักขาแล้วก็ กัลยาณมิตตาแล้วก็สมชีวิตาอารักขาก็คือทำอย่างไรให้ทรัพย์ทั้งสี่นี้ มันไม่ ลด มันมีอยู่นะฮะแล้วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อันที่สามก็คือ เอ่อ กัลยาณกัลยาณมิตตานะครับ กัลยาณมิตตาก็คือ การที่ทำให้ มีความ มีความน่าเชื่อถือ นะ ส่วนอันที่ สี่สมชีวิตามันเป็นเรื่องของการตรวจตรา ว่าทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยไม่ขาดตกบกพร่อง ไม่ขาดตกบกพร่องนะ ขาดตกบกพร่องก็ต้องจัดการให้มีหรือมี ในสมัยโบราณมีเทคนิคที่จะหมุนเวียนทรัพยากรมีใช้มีมีบริโภคมี มีไม่ไม่หดหาย มีไม่รู้จักจบหมุนเวียนกันทดแทนกันได้อย่างเงี้ยก็ไม่จะมีอยู่ตลอดเนี่ยทำให้ไม่บกพร่อง นะถ้าเทียบยุคสมัยนี้ก็เรียกว่า อ่าเป็นการ ยุคนี้มันมันยุคนี้มัน มันไม่มีแบบแบบสมัยพระเจ้าเนี่ยมันเล่นเป็นเครดิต เมื่อเป็นเครดิตแล้วมันก็เข้าสู่ระบบของไอ้ เครื่องจักรกล ทุนนิยมอ่ะ มันก็จะมีเงินเฟ้อเงินไม่เฟ้อเงินด้อยค่าอะไรมันก็ไปปรับ เป็นดอกเบี้ยก็คือธนาคารปรับดอกเบี้ยเป็นนโยบายดอกเบี้ยปรับขึ้นปรับลงก็คือสมชีวิตา ปรับดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยลงเพื่อให้มัน อยู่ในระดับสมดุลนะ อ่าส่วนเครดิตนั้นก็เป็นเรื่องของไอ้กัลยาณมิตรานะอันที่สามนั่นเองนะ เนี่ยมันสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยไอ้ความสัมพันธ์กันแบบนี้ในสมัยพระพุทธเจ้าก็มีอยู่แล้วพระพุทธเจ้าก็ให้มาแล้วเราก็เอามาใช้ มาแปลงเป็นแบบยุคใหม่เนี้ยนะซึ่งอยู่ใน อ่าในไอ้ก็เรียกว่าพันธสัญญา พันธสัญญาซึ่งมีพันธกิจที่จะต้อง ทำทำแปดบัญญัติ แปดบัญญัติที่ผมให้ไว้อะไปดูในแปดบัญญัติ นะ ซึ่งประชาชนก็จะต้อง ซื้อสินค้ากันในระบบของตัวเองเมื่อได้เงิน เมื่อได้รับไปการการค้ำประกันจากชาติสมาชิก ชาติกัลยาณมิตรเป็นกลุ่มชาติกัลยาณมิตรนะ ชาติสมาชิกมาเป็นกลุ่มชาติกัลยาณมิตรกันนะเมื่อได้ได้รับการเซ็นอนุมัติแล้ว ก็ไปทำการค้ากันในระบบของตัวเองก็ต้องซื้อในระบบของตัวเองก็เรียกว่าทั้งซื้อเป็นทีมอ่ะทีมซื้อทีม ผลิต ทีมชดเชย ทรัพยากรที่หายไปแล้วก็ทีมท่องเที่ยว มันกระจายเม็ดเงินสะพัดหมุนหมดมันกลายทำให้เกิดการเงินมันหมุนหลายรอบพอเงินหมุนหลายรอบมันเลยกลายเป็นเวลเป็นความมั่งคั่งที่เกิดขึ้น นะ มันเป็นเวลเป็นความมั่งคั่งที่เกิดขึ้น เป็นระยะยาวนานนะ เพราะมันมีพันธสัญญามันเป็นเวลเลย ไอ้เวลนี่แหละ มันคือ ระบบการ เงินการค้าแบบใหม่ นะมันคือระบบการค้าแบบใหม่ ที่เราจะต้องไปทำตาม ขั้นตอนของมันตาม step ขั้นตอนที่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 ท่านต้องเข้าดู ว่าทำตัวอย่างไรซึ่งมันก็มีชื่อเรียกว่าทศภารกิจประชาธรรมประชาชนจะมีสิบภารกิจที่ต้องทำอ่ะนะหลังจากสมัครเป็นสี่ภูมิพลแล้วก็ต้องมีทศภารกิจประชาธรรมต้องไปทำ นะ ไปทำเพื่อท่านจะมีตำแหน่ง สี่ตำแหน่งสี่ฐานะเป็นแรงงานเป็นนายจ้างเป็นนักธุรกิจเป็นผู้ปกครองตนเองเนี่ย มีแต่ความมั่งคั่ง นะนี่คือการเงินใหม่การค้าใหม่ นะเสร็จแล้วการเงินที่เราใช้เราก็ใช้เงินสกุลเงินบาทไทยอ่ะ เพราะเงินบาทไทยก็จะเป็นเป็นที่ยอมรับ อย่างจีนตอนนี้จีนก็จะต้องเป็นเบอร์หนึ่งจีนก็จะเป็นมีสกุลเงินของเขาเอง นะ เราก็มีเหมือนกันเราก็เป็นชาติ มหาอำนาจรองลงมาจีนเป็นเบอร์หนึ่ง รัสเซียอาจจะเป็นเบอร์สอง นะจีนเป็นระดับโลกเบอร์หนึ่งรัสเซียระดับสองก็ ดูแลแถวยุโรปนะเราเอเชียดูแลแถวเอเชียเราก็เป็นเบอร์สามหรือเบอร์สี่ อาจจะมีเบอร์สามพวกอาหรับก็ได้เราเป็นเบอร์สี่ เราก็ดูทางเอเชียของเราอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเราเปิดเปิดรับสมัครชาติสมาชิกอ้าวเราก็ได้ทั่วโลกเหมือนกันเพราะเผลอจะเลื่อนขึ้นไปจากเบอร์สี่มาเป็นเบอร์สาม อาจจะเลื่อนขึ้นไปนะแล้วถ้าเก่งเก่งทำเป็นนะครับเลื่อนเป็นเบอร์สองรองจากจีนเลยนี่คือโอกาสของประเทศไทยที่ผมเตรียมไว้ให้แล้ว นะผมเตรียมระบบการเงินไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นการเงินแบบพุทธ นะ เราสามารถเปิดตัวได้เลยต่อเวทีโลกนะครับ ท่านยังมองไม่เห็นเลยประเทศไทยจะไปทิศทางไหนที่นี่มีเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องตามฝรั่งฝรั่งต้องมาตามเราต่างหากเราเพราะนั้นเรารีบมาเป็นทีมทีมคนไทยตัวจริงอ่ะ นะเพื่อจะให้ฝรั่งฝรั่งตามเราบ้างหลังจากเราตามเขามาแล้ว เขาก็ไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะเราก็เป็นรัฐพุทธเราก็ต้องเมตตาเขาก็ทำตัวให้ดูซะนี่ผมเอาการค้าแบบพุทธมาใช้นะครับเป็นแบบนี้นะ ตามที่ผมได้ออกแบบไว้ให้เนี่ยนะท่านก็ทำตามนี้ก็จะได้เปิดรับสมาชิกสมาชิกสมาชิกก็จะมั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกันเพราะต้องสร้างเมืองถึงสี่เมืองการสร้างเมืองกันไม่สร้างเมืองสี่สไตล์สร้างถึงสิบเมืองอ่ะ นะเป็นแบบนี้นะฮะ สร้างเมืองสี่สไตล์ นะฮะ สี่สี่สิบหกสิบหกเมืองก็ได้เขาอาจจะสร้างกันเยอะแยะมากมาย ไอ้การสร้างเมืองนี่แหละครับมันทำให้ฉุดเศรษฐกิจโลกเดินแล้วใช้เม็ดเงินบาทเพราะนั้นเงินบาทก็เข้าไปอยู่บทบาทของโลกอย่างง่ายดายสบายสะดวกนี่เลย อย่างนี้ต่างหากท่านต้องรีบตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองได้แล้วเลิกแล้วมาหกหกที่จะเลือกพรรคโน้นพรรคนี้ เลิกบ้าบอที่จะตามไอ้ประเด็นของไอ้ คนนั่นคนนี้พรรคนั่นพรรคนี้โอ้โหไร้สาระมากไร้สาระมามากแล้วเลิกได้แล้วฮะท่านต้องมาดูงานของคนแรงงาน อ่ะคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มานั่งพูดอยู่ ริมสนามฟุตบอลอย่างเงี้ยเขากำลังซ้อมกันอยู่ของไปรษณีย์ นะนี่แหละผมถึงบอกว่า ยิงหนึ่งลูก นะซ้อมกันเสียก็เชิญชวนประชาชนมาซ้อมเนี่ย ซ้อมที่ยิงหนึ่งลูก วันโหวตหนึ่งเสียงของท่านอ่ะมีอยู่แล้วแต่ท่านไปเลือกโจรทุกที มันก็ไร้ประโยชน์ครับไปเลือกโจรที่สุด ท่านก็หนึ่งโหวตท่านมาเลือกสิครับ เลือกเอ่อไอ้ระบอบใหม่ที่ผมออกแบบเนี่ยเลือกรถแบบสองอ่ะของแอดธรรมาธิปไตยอ่ะ เลือกแล้วท่านโอ้โหเป็นคนไทยตัวจริงเลยได้ประเทศไทยตัวจริงนำโลกเลยมีระบบการค้าของตัวเองที่จะพาโลกฉุดเศรษฐกิจโลกเดินได้เพราะเผลอเราขึ้นไปเป็นเบอร์สองถ้าทำเก่งนะ คือถ้าทำไม่เก่งทำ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 ปกติก็น่าจะเป็นเบอร์สี่ เบอร์สี่เบอร์ห้าแถวเนี้ยทำเก่งมันก็ไต่กันไปเรื่อยไง แต่แซงจีนไม่ได้เราก็ให้จีนเป็นเบอร์ใหญ่เราก็เป็นเบอร์รอง อาจจะสองสามก็ยังดีนะเอามาดูซิว่าเราจะทำได้ แซงขึ้นไปเป็นเบอร์สามเบอร์สี่ได้ไหม นะเอ้ยไม่ใช่เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สามได้ไหม เราอยู่เบอร์สี่เบอร์ห้าอยู่ตอนเนี้ยนะถ้าถ้าทำตามผมนะก็จะเป็นเบอร์สี่เบอร์ห้าแต่ถ้าไม่ทำตามผมนะไปเลือกพรรคการเมืองท่านก็จะเป็นประเทศบุยบวยอ่ะ <laughs> บุยบวยอย่างที่เราเป็นอยู่ขนาดนี้อ่ะเป็นบุยบวยอ่ะเออ หมดสภาพไปกันแล้วนะหมดด้วยด้วยเพราะฉะนั้น ขอเชิญเรียนรู้และทำตัวใหม่เป็นคนไทยตัวจริงตามที่แอดธรรมาธิปไตยแนะนำเพราะนั้นขอเชิญทุกท่าน เข้าเรียนรู้นะฮะ แล้วสมัครเป็นสี่ภูมิพลด่วนเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีสุดคือการสมัครเป็นสี่ภูมิพลครับ ขอให้โสตประสาทท่านได้ยินเรื่องราวนี้แล้วมาแสดงออกกับทุกท่าน อย่าลืมติดธงธรรมาธิปไตยเพราะเป็นธงชาติไทยมหาอำนาจ นะอย่าลืมติดเพื่อให้ขวัญกำลังใจแก่ตัวเองแล้วก็สถานที่ที่ท่านไปผ่านหรือสถานที่ที่ท่านติดตั้ง ติดตั้งสถานที่ใดที่นั่นก็จะมีความสว่างไสวเกิดความมงคล นะเป็นคาริสมาแก่สถานที่แห่งนั้นเราเชิญติดทั้งบ้านทั้งเมืองครับ สวัสดีครับ